สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะมาชวนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกผักตบชวาอีกแบบหนึ่งกันนะคะด้วยริบบิ้นกากเพชรใสนะ นี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 35 cm รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 cm จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้น แล้วก็จะด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้ง 4 เส้นนะ เส้นที่ 1 สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะสวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออกดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง พับไปฝั่งด้านขวา แล้วก็พับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน แล้วเราก็จะกดริบบิ้นลงไปได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3แล้วก็เส้นที่3จะทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้เสร็จแล้วรวบมารวมกันจับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้นับตรงฐานของเส้นที่4นะคะเราจะนับมา4ช่องนะ1 2 3 แล้วก็4นี่นะคะจับริบบิ้นหมุนมาพร้อมกันเลย แบบนี้นะก็จะชน1รอบพอดีเสร็จแล้วเราก็จะจับริบบิ้นเส้นด้านในออกมาก่อนจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแล้วก็จับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานช่องที่4ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะลีก็จะจับริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับลงมาด้านล่างเอียงมาฝั่งด้านขวาขยับมาตรงปลายแล้วให้สวมเอากลีบด้านหน้านะคะนี่นะ เสียบริบบิ้นลงไป ริบบิ้นจะมาออกหน้าเส้นด้านล่างนะคะค่อยๆดึงค่ะดูความสวยงามด้วยนะแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะตัดปลายริบบิ้นนะคะเส้นนี้นะเส้นที่เราสานนี้นะคะให้เสมอตรงฐานนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความสวยงามกันอีกนิดนึง นี่นะคะ นี่นะเราก็จะได้แบบนี้นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกผักตบชวาสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ